สบายดีพี่น้องที่ติดตามและฮักแพงมันนี่ไลฟ์สไตล์อีกส์บอลแชนเนลจะพาพี่น้องไปเบิ่งความคืบหน้าของการก่อสร้างเครื่อผลิตกษะแไฟฟ้านำเงืมอสามที่แขวงใส่สมบูรณ์สปโป,โปโลาว การก่อสร้างเคลื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าน้ำเงืนสามที่แขวงเซยสมบูรณ์สซปรปลาาไม่ได้รับการสร้างตังขึ้นโดยบริษัทนำเงินสามพาวเวอร์จำกัดซึ่งเหตุนาทีบริหารจัดการและควบคุมการก่อสร้างเคลื่อนและโครงไฟฟ้ารวมถึงการเจรจาสัญญาสำคัญต่างๆเพื่อการส่งออกพลังงานไฟฟ้าไปยังประเทศไทย บริษัทไฟฟ้านำเงินสามดังกล่าวนี้เป็นการหัวมเงสร้างตังและแบ่งสัดส่วนการถือหุ้นโดยรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวหรือ EDL 6%บริษัทพลังงานเจริญเซกองหรือ CSE 55%และบริษัทอีกาดอินเตอร์เนชั่นแนลหรือ e IGA 95% ยิงตามข้อมูลจากเว็บไซต์ saac. g o v cn ได้บอกให้รู้ว่าโครงการก่อสร้างเครื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าน้ำเงืม3ามเป็นโครงการไฟฟ้าพลังงานน้ำหรือเหตุภิพีมีสถานที่ตั้งอยู่สายแม่น้ำเงิมดินแดนตอนกลางของแขวงไซส,สมบูรณ์สอปโปลาว ห่างจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปทางทิศเหนือประมาณ130กิโลเมตรตั้งอยู่ด้านเหนือของเครือน้ำเงิ่อนหนึ่งนำเงิมองสองและตั้งอยู่ตอนใต้ของเครือน,น้ำเงื่อนสีและน้ำเงืม5ห้าโครงการน้ำเงิม3ามเป็นเครือนแบบคอนกรีดนาหินกอกหรือ CFRD ซึ่งได้ริเริ่มลงมือก่อสร้างมาตั้งแต่วันที่1 1พฤศจิกปี2 0 1นปี2015 การผลิตกระแสไฟฟ้านั่งเงินสถือได้ว่าเป็นแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานนำ้ำที่มีบทบาทสำคัญในการพ่อพันธุ์สัตว์น้ำและการท่องเที่ยวเคื่อนแห่งนี้ได้ทำการออกแบบติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากังหันนำขนาด1.60เมกะวัต์จำนวน3ชุสุดโดยมีกำลังการผลิตติดตัง้งรวม4 8่เมกะวัต หับเมาก่สร้างโดยบริษัทซีโนไฮโดขอบปริซันจำกัดจากประเทศจีนเป็นผู้หับเหมาหลักในการก่อสร้างและได้รับการสนับสนุนเงินกู้ยืมเพื่อการก่อสร้างทั้งหมดจากธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศจีนหรือไซนาเอ็กซิม โครงการเคลื่อนไฟฟ้านำเงื่อนสาประกอบมีเคลื่อนหินปูนซีเม,มัต์และเคลื่อนไฟฟ้าทางบกที่มีความยาว7 8 5เมตรสูง60.95เมตรและกวงส2 5เมตรมีระบบระบายนำและมีอุโมงคบตรงที่สามารถระบายนำได้สูงถึง180เมตรก่อต่อวินาที สำหรับด้านหน้าของโครงการจะเป็นเครื่อนขอนกรีดสูง2 1 2เมตรมีความยาว395เมตรและกวามม้าง10เมตรจะมีอ่างเก็บน้ำที่มีความสามารถเก็บน้ำได้สูงถึง1,411ตื้อเมตรก่อนกว่าเอาเนื้อที่ประมาณ2 7 5กิโลตาเมตร โครงการก่อสร้างเครื่อนผลิตกระแสไฟฟ้านำเงินสามแมนจะใช้เงินลงทุนประมาณ1,000ล้านปอนด์หรือ1.4พันล้านดอลลาร์สหรัฐเนื่องจากเป็นโครงการสำคัญภายใต้โครงการ BLN a d Load Initiative หรือ BRI ของจีนจึงได้เร่งรัดดำเนินการก่อสร้างปัจจุบันคาดว่าโครงการได้คืบหน้าไปแล้วประมาณ79%ตามแผนการคาดว่าจะสร้างให้สำเร็จและสามารถใจกระแสไฟฟ้าได้ภายในท้ายปี2 0 2 2 ภายหลังที่เคลื่อนผลิตกระแสไฟฟ้านำเงิมนสามก็สร้างสำเร็จคาดว่าจะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ประมาณ2,345ตือกิโลวัตต์โมงต่อปีซึ่งแน่นอนว่าโครงการดังกล่าวนี้จะประปับปรุงความสามารถในการผลิตไฟฟ้าและมีส่วนสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศตลอดหอดการปรปับปรุงชีวิตความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่นอีกด้วย